Everything look better with a view. Why you always in the mood? Mess around acting brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play.
ก็นะครับขอทำการกราบสวัสดีผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมในรายการโนเนียมนะครับ วันนี้ผมจะมาจัดอันดับ game pass ที่น่าซื้อในเกม Anime Fighter Simulator เนี่ยผมก็จะเราอยู่ในนี่นะครับผม Anime Fighter Tier List Maker นะครับผมก็เป็นเว็บจัดอันดับเนาะแล้วก็เป็นของนี่ครับถ้าใครอยากไปจัดอันดับเองก็จัดตามนี้ได้เลยนะครับผมนี่ตามนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้แล้วกันสำหรับใครที่อยากไปจัดเองเนาะ ครับผมสำหรับ game pass ที่ผมจะแนะนำนะครับเอาใน tier ระดับ S ก่อนเนาะที่จำเป็นที่สุดนะครับที่จำเป็นนะสำหรับมือใหม่ทุกคนนะครับผมคืออย่างแรกนะครับแม่เหล็กครับ แม่เหล็กเป็นสิ่งที่จำเป็นมากสำหรับสาย AFK หรือว่าแบบสายแบบขี้เกียจฟาร์มเหมือนว่าขี้เกียจเดินไปเก็บเงินนะครับอันนี้จำเป็นมาก แล้วก็อย่างที่สองนะครับผมเงินคูณ2อันนี้ก็จำเป็นสุดแล้วครับผม อันนี้จำเป็นมากแบบจำเป็นจริงๆ ส่วนอันที่สามนะครับผมอันที่สามก็น่าจะเป็นอันนี้ สำหรับเอาไว้เป็นสายโซโล่อันนี้นะครับผมอันนี้แนะนำสำหรับสายโซโล่นะ ถ้าเล่นกับเพื่อนไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้นะครับผมแต่ถ้าโซโล่ลงดันหรืออะไรเงี้ยก็ควรซื้อนะครับผมจัดอยู่ในระดับ S แล้วกันนะ เพราะส่วนมากก็เล่นคนเดียวแล้วผมเพื่อนไม่ค่อยมีเนาะเหมือนผมไง เศร้าจังเลย <laughs> ผมก็ส่วน game pass ต่อไปก็น่าจะเป็น auto click ครับผม auto click ที่ขอจัดให้อยู่ในระดับ อยู่ A แล้วกันเพราะว่ามันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ครับผมเพราะส่วนมาก auto click นี่มันเอาไปใช้สำหรับแบบว่า คนขี้เกียจหรือว่า สำหรับคน AFK นะครับผมแต่ถ้าสำหรับคน AFK เนี่ยขอให้อยู่ระดับ S นะแต่ถ้าไม่ AFK ก็อยู่ระดับ A ไปก่อนแล้วกันนะครับผมอันนี้ผมสำหรับตัวผมนะ ถ้าสำหรับตัวผมขออยู่ระดับ A แล้วกันอยู่ระดับ A แหละ ส่วนวิ่งนะครับผมวิ่งขออยู่ระดับ S เลยแล้วกัน มันราคาถูกแล้วผมแล้วก็เอาไปวิ่งตามคนในดันให้ทันนะครับผมเอาไว้ตามเพื่อนๆในดันนะครับเพราะว่า ส่วนมากจะวิ่งตามกันไม่ทันเนาะแล้วพอวิ่งตามไม่ทันมันก็จะเกิดปัญหาในการที่ต้องรอเพื่อนนะครับผม ประมาณนี้ครับผมส่วน game pass EXP คูณ2สำหรับผู้เล่นใหม่นะผมไม่ค่อยจำเป็นนะครับขอจัดให้อยู่ในระดับ B แล้วกันนะครับผม teleport อยู่ D แล้วครับผม teleport แทบจะไม่จำเป็นเพราะมีประตูวาร์ปสำหรับคนที่ อันนี้ก็เหมือนเดิมครับสำหรับคนที่ ไม่ขี้เกียจนะครับผมถ้าเราคนขี้เกียจก็ให้ซื้อนะครับผมแต่ถ้าไม่ขี้เกียจก็ไม่จำเป็นนะครับ Lucky Clover ขออยู่ในระดับ เอาอันนี้เป็น Lucky ก่อนเนาะอันนี้เราอยู่ในระดับสักประมาณอยู่ระดับ C แล้วกัน ก็ยังพอจำเป็นอยู่นะครับส่วนอันนี้ ขอให้อยู่ในระดับ B เลยแล้วกันครับผมเพราะว่า มันก็จำเป็นสำหรับว่ามันจะไว้ drop พวกระดับ mythic ขึ้นไปนะ mythic จะออกง่ายขึ้นนะผมสำหรับตัวผมนะ อันนี้ก็จะออก lucky ง่ายขึ้นอันนี้ก็จะออกตัวรับง่ายขึ้นแต่ผมว่าซื้อมา3 game pass ละเห็นผลแค่อันนี้อันเดียวกับอันนี้แต่อันนี้ยังไม่เห็นผลเลย นะครับผมส่วน game pass อันนี้ ถ้าสำหรับคนที่คิดว่าตัวเองดวงไม่ดีหรือว่าดวงแย่จะจัดนะครับผมก็สมควรซื้ออยู่นะครับผมแต่ก็ขอให้อยู่ระดับ B แล้วกันเนาะ ส่วน สำหรับอันนี้สำหรับสายเปิดไข่เนาะสายเปิดไข่แล้วผม อันนี้ขออยู่ระดับ A แล้วกัน2อย่างนี้ครับผมนี่ อันนี้เป็นที่เปิดไข่เร็วนะผมแบบเปิด game pass ไข่เร็วเนาะส่วนอันนี้เป็นเปิดไข่เพิ่มอีก2ฟองเป็น3ฟองนะครับผมก็ ตอนนี้เนาะอันนี้ก็ จำเป็นทั้ง2อย่างเลยนะครับผม จำเป็นนะครับผมจำเป็นมากเพราะว่า สำหรับสาย AFK หาตัวลุงหาตัวรับเงี้ยพวกนี้จำเป็นนะเพราะมันจะเปิดไข่ได้เยอะขึ้นนะครับผมส่วนอันนี้ นี่ครับผมอยู่นี่เลย VP อยู่ C แล้วกัน ถามว่าทำไม2อันนี้มันถึงไม่จำเป็นนะผมเพราะว่าส่วนมากเวลาเราเล่นเราจะทำอะไรครับผม เราจะแค่แบบว่าจะพูดยังไงเดีย ตัวเราแทบจะไม่ได้เก็บเลยนะครับผมเพราะว่าส่วนมากก็จะเก็บแค่พวก mythic ใช่ไหมและ mythic ส่วนมากที่ออกมาก็น่าจะไม่ได้ออกเยอะอะไรขนาดนั้นนะผมเพราะว่าการันตีมันนานมากสำหรับด่านไม่ว่าจะเป็นทุกด่านเลยครับผมการันตีมันจะนานมากสำหรับคนที่มีเปิดไข่เนาะสองเกมพันนี้ก็เลยไม่ค่อยจำเป็นสำหรับผมเท่าไหร่เนาะ สมมติผมสำหรับตัวผมนะผมซื้อแค่นี้อันเดียวนะครับผมแค่นี้ ส่วน game pass VP ทำไมถึงผมถึงก็อยู่ระดับ C บางคนเขาอยู่ระดับ A S B ที่ผมให้อยู่ C เพราะว่ามันลดแค่เรื่องเงินครับผม แล้วก็ตัวละคร special ของตัวละครเราเนาะที่แบบตัวละครที่เราสร้างเป็นอวตารเรานะครับผมมันจะออกมาเป็นตัวละครที่เราใช้เป็นพวกตัวใส่แทนนะครับผมก็ประมาณนั้นเนาะแล้วก็ อันนี้มันจะลดเรื่องตู้เงินนะครับผมลดลง 25% นะครับผม ก็มีประมาณนี้แหละครับสำหรับคลิปนี้ก็ สำหรับคลิปนี้ก็อาจจะเป็นความรู้กับทุกคนได้นะผมก็แล้วคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปหน้าเป็นยังไงก็อย่าลืมฝากติดตามด้วยนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องผมด้วยนะครับผม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่ครับ see you ครับผม